อยากจะถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าพรที่ขอไปปีที่แล้วถึงคิวหรือยัง พระอาจารย์คะ กรณีคนที่อธิษฐานแล้วไม่ได้สิ่งที่ตัวเองอธิษฐานหมายถึงเราไม่มีบุญเหรอคะ หรือว่าบุญเราไม่พอหรือยังไงครับพระอาจารย์
เรา เราได้แล้วได้ดำรงชีวิตอยู่ปลอดภัย
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนก็ตามเถอะถ้าเรามีบุญไม่พอมันก็ไม่ได้หรอกยังไม่ถึงเวลาได้เราบุญเรามีไม่ใช่ไม่มีทุกคนมีบุญอยู่แล้วแต่ว่ามีกรรมบังไงที่ก็ว่ากันนะที่ท่านใช้คำว่าบุญมีแต่กรรมบัง กรรมเก่าของเราไม่สนับสนุนพอยังมีกำลังไม่พอเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว
ค่ะ
ที่จริงก็ได้อยู่ไม่ใช่ไม่ได้ก็เห็นใจท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแหละนะเพราะว่าคนขอก็เยอะ
แล้วบางคนไม่ได้ขอข้อเดียวด้วยนะคะพระอาจารย์ บางคนขอเยอะมากนะคะ
นั่นสิ ถ้าศึกษาตามประวัติหรือว่าตามลายแทงอะไรต่างๆที่เขาว่าขอได้ไม่เกินสามอย่าง
อ๋อเหรอคะ
ไปขอเยอะแยะหมดนี่ท่านบางทีท่านจำไม่ได้ <laughs> คนขอมันเยอะจำไม่ได้ก็เลยไม่ได้ให้ถามว่าให้ใครเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเราเองเนี่ยต้องให้เกียรติตัวเองด้วย
ค่ะ
เราเองก็คือผู้ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นให้มันจริงๆจังๆไม่ใช่นั่งรอคิวอยู่ทำเองดีกว่าแล้วมันก็จะได้แหละไอ้การทำเองเนี่ยมันมันต้องเป็นไปในทางสุจริตกายสุจริตวาจาสุจริตใจมีความขยันหมั่นเพียรพระพุทธเจ้าแนะนำให้มีธรรมเป็นที่พึ่งอย่าไปหวังพึ่งที่อื่นเลยเพราะฉะนั้นเราขอให้ตัวเองขยันหมั่นเพียรรู้จักรักษาสิ่งทรัพย์ที่หามาได้คบแต่คนดีๆรู้จักใช้จ่ายแต่พอเหมาะพอดีแล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการแน่นอน
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ พอเพียงอืม สาธุนะคะ
พระพุทธเจ้าแนะนำให้มีธรรมเป็นที่พึ่งอย่าไปหวังพึ่งที่อื่นเลย